สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันใน step ที่ 9 แล้วนะครับ ผมก็ พิธีกรคนเดิมเต้ย JazzGod นะครับสำหรับ step นี้ step ที่ 9 ผมก็จะมาเล่นด่าน KF815 ให้ดู ก็จะมีมุมที่ผมใช้เล่นประจำ ด่านทีมบุก ก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการเล่น ยิงเซิร์ฟได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เข้ามาในห้องแล้ว โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เล่นวิธีการบุกด้านขวานะครับ เริ่มเกมมาปั๊บ ทำตามอย่างนี้เลย
Man down. Man down.
ครับ เบียดไปครับ ค่อยๆสไลด์ไปครับจังหวะนี้ครับ ไปแล้วครับ หลุดแล้วครับ โอเคได้หนึ่งตัววิ่งกลับครับ รอให้เพื่อนทำกันไปก่อน เพื่อนมาลงซ้ายแล้วครับเขาแทงขวาเรียบร้อย ใช้ด่านให้เป็นประโยชน์ครับ เรียบร้อยครับ ตายหมดเลย10 คนไม่มีใครเหลือเลย
Don't be hasty. Affirmative.
มาดูต่อวันที่2ครับ โอเคมีศัตรูเห็นเราคนแล้วคนหนึ่งนะครับเราตัดเข้ากลางเลยครับ แฟตติกแฟตติกโอเค แฟตติกไม่ต้องไปครับ ซ้ายหนึ่งตัวครับ มุมนี้ครับ พอบุกเข้ามาแล้วนั่งมุมนี้เอาได้เปรียบนะครับ ใช้ได้จริง
A time bomb is placed in position.
ได้ครับซากเพื่อนครับ
You win. Thank you.
<laughs> ยังซากเพื่อนก็ต้องขอบใจครับ
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ขวาเรียบร้อยแล้วครับแทงทางนี้เลย
Fire in the hole!
ซากพอๆกันครับซากพอๆกัน
Fire in the hole! Fire in the hole!
Enemy down.
Fire in the hole!
โอ้โห ใจร้อนไปหน่อยครับ ถ้าเมื่อกี้รอให้เพื่อนปาดก็โอเคแล้วจบแล้วไม่ตายด้วย อ้าว ตอนนี้ก็ยิงหลังด้วยนะครับ อาจีน่าครับอาจีน่าทำไงครับ อาจีน่าวิ่งหลบไปแล้วตรงนี้จะเหลาครับจะเหลาอย่างเดียวเลยครับถือมีดแล้วรอแล้ว เอกแถวหน้าครับ นี่อาจีน่ากับเอกแถวหน้าเจอกันครับ เรียบร้อยครับเอกแถวหน้าเก็บอาจีน่าไปแล้วครับทำให้ทีมน้ำเงินขึ้นนำเป็น2-1วิน
You lose.
เริ่มมีปากเสียงกันในทีมนิดหน่อยครับ
Fire! Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
Enemy down.
โหยิงซากไป2ตัวครับวินนี้ นี่ทีมแดงเหลือ2คนเหมือนกัน 2-1 แล้วครับตอนนี้เหลือเอกแถวหน้าคนเดิม เอกแถวหน้าทำยังไงครับ ทีมแดงคุมโซนเครื่องบินครับ ดูจากรูปการเอกแถวหน้าได้มาจากห้องเหล็ก น่าจะอ้อมเกิดครับ มาซอย มา
A time bomb is placed in position.
ทางแคบแน่เลย มาก้าวมาห้อง OP ครับเป็นไงเรียบร้อยครับ
You win.
โยนตรงนี้ไม่ออกหัวครับมาหลังกล่องครับ เล่นตรงนี้เหมือนเล่นหลังกล่อง เรียบร้อย ห้อง OP ชัวร์ครับ ออกมาซ้ายเหรอ น่าจะมาทางนี้ครับ โอ้โยกครับ <laughs> นั่งวัดครับโยกเลยครับ ทีเดียวหาย เอาครับช็อตนี้ครับทนายโดนยิงครับโดนเก็บ2ครับอ้าวไม่เก็บครับ อาจีน่าเก็บเอกแถวหน้าไปได้ครับคู่ปรับตลอดกาล <laughs> อาจีน่านี่ก็แซวทนายทีมตัวเองตลอดเลยครับ ไม่รู้ทีมเดียวกันหรือเปล่า อุ้ยเจ็บอยู่นะ
Man down.
เรียบร้อยครับ โอ้โดดยิงพลาดครับช็อตนี้ โดนฮิตเลอร์คิดเก็บไปได้ที่ทีมแดงเหลือ3คนครับทีมเงินเหลือคนเดียวฮิตเลอร์คิดทำไงครับ ไว้เงินตัวตุ๋ยครับแต่แล้วเจอแล้วครับช็อตนี้ครับฮิตเลอร์คิดโดนยิงหลังครับ
You win.
ทีมแดงขึ้นนำเป็น4-2 win นะครับตอนนี้ TR Hector หนังสือครับเหมือนเดิม ต้องมีการแก้แผนบางอย่าง ทีมแดงเปลี่ยนแผนครับ
Enemy down.
ด้านขวาไวครับ เรียบร้อยครับ
You win.
ทีมแดงขึ้นนำไป5-2 win ครับทีมน้ำเงินสกอร์ไล่เลี่ยกันมากครับ ดูจากรูปเกมด่านน่าจะเสียเปรียบครับด่านนี้เป็นด่านที่บุกง่ายครับแต่กันยาก
Affirmative. Fire! Fire in the hole! Fire in the hole!
ตัดกลางมาแล้วครับเรียบร้อยครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
ระเบิดขึ้นมาแล้ว อินโฟเวสเก็บครับช็อตนี้เก็บนัดเต็ปล่วงไปแล้ว1คน
Fire in the hole!
มุมแปลกๆครับ
Fire! Fire in the hole! Fire in the hole!
ช็อตนี้ครับ เกือบตายครับซากเลย
You win.
TR Hector ยังคงสกอร์ที่เดิมครับ อ้าวยิงขึ้นมา1ตัวครับ ฟอร์มสไนทีมแดงนี่สุดยอดมากเลยครับ
Fire in the hole!
สกอร์นำที่1ครับ 11-4 ไปแล้ว
Man down. Man down.
Fire in the hole!
ผู้เป่าฉีกนี่ก็ยิงคมเหมือนกันนะ ครับ
Fire in the hole!
ทำไปเล่นไป
Affirmative. Fire in the hole!
เช็คด้วยความไวครับกัดเข้าเลยครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
ช่วงช็อตนี้ครับหลังมาครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
อาจีน่ารู้ครับรู้งานแล้วครับวิ่งมาวางห้องเหล็กครับ อาจีน่าไปวางนะครับ ส่วนผมก็จะคุมโซนให้
A time bomb is placed in position.
เราต้องเลือกมุมที่ได้เปรียบครับเพื่อฟังเสียงศัตรู มาแล้วครับศัตรูมาแล้ว เรียบร้อยครับช็อตนี้
You win. Fire in the hole!
ระเบิดดักครับ
Fire in the hole!
ผมจะดันทางขวามาด้วยครับ
Fire in the hole!
Man down. Man down.
อ้าวแฟดทีมเดียวกันเองครับอันนี้คือแฟดโดนแฟดทีมเดียวกันเองครับ อ้าว ทางซ้ายได้ตาย1คนแล้ว เอกโดนเก็บโดยเอกนะทัดเต็ปกลับมาซับได้ครับ
You win.
จังหวะเมื่อกี้มือสไนทีม น้ำเงินแฟดโดนปืนกลนะครับทำให้คิลเลอร์คิดโดนแฟด
Affirmative.
ทีมเดียวกันเองครับอันนี้เป็นความผิดพลาดครับสื่อสารก็ไม่ค่อยดีครับ
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
เรียบร้อยครับโดนล้อมจับเลยทีนี้
You win.
โจรล้อมจับตำรวจนะครับ ทีมแดงฝั่งโจรทีมเงิน ฝั่งตำรวจ เป็นการวิสามัญตำรวจที่โหดเหี้ยมมากครับสำหรับเกมนี้
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Man down. Man down.
Fire in the hole!
อ้าวสไนส่องอยู่ครับ พลาดเลย3คนครับตรงซ้ายครับตอนนี้ ทีมแดงเหลือ2คนครับทีมน้ำเงินเหลือ4คนทำไงครับอาจีน่าแฟตช็อตนี้ครับ ฟุบไปแล้วเก็บแล้ว1คนครับ ทีอาร์ไฮเตอร์ครับสกอร์ คงที่ครับ
You lose.
ทีมเงินนี่ฟอร์มเกมนี้ของเอกแถวหน้านี่ ดูเด่นที่สุดแล้วนะครับ อิมโพเวสก็ยังคงที่เหมือนเดิม จากเกมที่แล้ว
Enemy down.
เอาละครับทีมน้ำเงินเหลือ3คนแล้วทีมแดง4คนทำไงต่อครับเอาละครับเก็บตอนนี้จำนวนคนเท่ากันครับ ลงห้องมาแล้วครับ เอาได้เลี้ยงเดี่ยวครับเลี้ยงเดี่ยวหลุดมาแล้ว ได้1คนครับ หนีไม่ทันครับช็อตนี้ครับ
You lose.
จังหวะออกไปยิงแบบว่าลืมตัวครับ ลืมว่าทางขวาอยู่ใกล้
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the
Man down.
Fire in the hole!
Man down.
Fire in the hole!
ระเบิดมาครับโอ้โหเหลือ 4-6 แล้วครับ
Fire in the hole!
ยกโซนครับยกโซน
Fire in the hole!
ลงแบบเบาๆนุ่มนวลครับ อุ้ย เรียบร้อยหัวแตกครับ
You lose.
อินเลอร์คิดยิงช็อตนี้คมมากครับ เอกแถวหน้าสกอร์โดดขึ้นมาแล้วครับ ทำให้น้ำเงินสกอร์ ไล่เลี่ยขึ้นมาแล้วเริ่มมีแรงฮิตขึ้นมาแล้วครับเฮกเตอร์ก็ตามมาติดครับ อุ้ยระเบิดดักครับ โอ้โหโอ้แฟดดักเลยครับ มีแฟดทรงแฟดสูตรกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อยหัวแตก <laughs> ยืนวัดสไนครับ แก้เกมโดยการเอาอิมโพไว้เล่นสไนครับ อ้าวเรียบร้อยครับโดนมือสไนทีมแดงเก็บไปแล้วครับ ชื่ออะไรเนี่ย
Fall back now.
คัตเตอร์
Destroy all enemies. Kill them all.
ยังมันเก็บไปได้ครับอันนี้แต่ทีมแดงก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ3-2 คนครับ ช็อตนี้ครับไว้เงินเจอแล้วครับ2คนบีบเข้ามาครับทำไงครับโดดยิงครับเก็บได้ไหมเก็บได้1คนครับเก็บ2ไหมครับเก็บ2คนพกครับ พกตู้ครับเป็นเก็บ2ครับเรียบร้อยครับไว้เงินครับ
You win.
สุดยอดจริงๆ สำหรับด่าน KF นะครับก็เท่านี้แล้วครับ ก็เกมที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็ด่าน KF 815 นะครับ การบุกนะครับคือ ทางด้านขวานะครับผมเป็นตัวตีทางด้านขวาก็พยายามใช้จุดยุทธศาสตร์ของด่านให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าด้านขวานี่ แถบด้านบนหลังคา กำแพงที่กันนะครับด้านบนจะมีแบบว่าเป็นลวดกั้นอยู่แต่คือปาแฟดข้ามไปได้ก็เอาแฟดข้ามเข้าไปก่อนแล้วค่อยบุกนะครับประมาณนี้ ส่วนตรงช่องแคบก็ปล่อยไปเลยครับบางทีมีตัวยืนอยู่เราปาควันปิดเราไม่สนใจครับ เลือกเอาทางที่ใกล้ก่อน ทางซ้ายออกกลางไปซ้ายหรือว่าทางขวาโดดยิงไปเลย ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยาก นอกจากจะเจอพวกคมๆจริงๆครับอยู่ที่การยิงครับแต่เนี้ยระยะใกล้บอกระยะใกล้อย่างเดียว ระยะไกลอย่าไปวัดครับ ทำให้เสียเปรียบได้ ก็สำหรับ step ที่9ครับก็มีเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ